มาแล้วนะครับ ชุดซ่อมนะฮะชุดซ่อมอัดลมปั๊มอินโดนะครับอินโดนีเซียนะครับ อัดลมปั๊มนะฮะมีทั้งสตีเว่นนะครับ ชาร์ปรีเวอร์นะครับ แล้วก็ชาร์ปอาปาเช่หม้อลมโตนะครับ ใช้ได้ทั้งเบอร์ 1 เบอร์ 2 นะฮะใช้ชุดซ่อมตัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวกล้องติดปืนนะครับ วันนี้มารีวิวชุดซ่อมปืนอัดลมปั๊มของอินโดนะปืนอัดลมปั๊มของอินโดก็คือปืนปั๊มที่อยู่ปั๊มใต้ลำกล้องนะฮะปั๊ม 4-5 ครั้งแล้วยิงนะครับ ผมมีแต่ชุดซ่อมนะไม่ต้องถามตัวปืนนะย้ำนะ ผมมีแต่ชุดซ่อมไม่ต้องถามตัวปืนตัวปืนผมไม่ได้ขายไม่มีนะครับ ชุดซ่อมนะฮะจะมีอยู่ 3 แบบที่ผมมีนะตอนนี้แบบอื่นยังไม่มีนะครับ ก็จะมีแบบแรกของสตีเว่นนะครับ แบบที่ 2 ของชาร์ปรีเวอร์ชาร์ปรีเวอร์ก็ด้ามจะเป็นรูหน่อยเนาะแบบที่ 3 คือชาร์ปอาปาเช่ตัวหม้อลมโตที่หัวสูบใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ของสตีเว่นนะฮะก็จะมีหัวสูบนะฮะสตีเว่นเนี่ยหัวสูบเขาจะประมาณ 20 มิลนะฮะนี่นะฮะหัวสูบก็จะ 20 มิลมาตรฐานเลยลองไปวัดดูนะครับ การใส่หัวสูบก็ง่ายนะครับ เอาอันเก่าออกอันใหม่ใส่ก็กดลงไปนะฮะกดเหมือนเอาตัวหัวสูบอะดูล่างแล้วกดลงไปให้ใครช่วยหน่อยก็ดีนะครับ มีหัวสูบนะฮะแล้วก็มีO-ring ด้วยนะครับ มีนมหนูด้วยนะฮะเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ย7ตัวนะครับ7ตัวนะครับ จริงๆในสตีเว่นมันจะมีมากกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเท่าที่เรามีให้นะฮะย้ำเปลี่ยนเท่าเรามีให้ ตัวไหนที่เราไม่มีให้ให้ใช้ตัวเดิม เพราะตัวที่เสียน่ะก็คือไอ้ตัวพวกนี้แหละนะครับ นี่แหละนะฮะที่เขาส่งมานะครับ ตัวแรกสตีเว่นตัว2ชาร์ปรีเวอร์นะฮะด้ามที่เป็นรูอะไรพวกชาร์ปรีเวอร์นะครับชาร์ปรีเวอร์ก็หัวสูบเท่ากับสตีเว่นก็คือ 20 มิลนะครับ หัวสูบเท่ากันนะครับ แล้วก็มีO-ring นี่นะฮะมีนมหนูด้วยนะครับ เปลี่ยนเท่าที่เรามีให้นะไอตัวที่ไม่มีให้ใช้ตัวเดิมนะครับ ตัวที่ 3 คือชาร์ปอาปาเช่ตัวพี่ใหญ่ก็คือหม้อลมโต ตัวหม้อลมโตนี่หัวสูบจะใหญ่กว่าใครเขาเพื่อนเลย คือ 22 มิลเลยนะครับ หัวสูบใหญ่ 22 มิลใหญ่กว่าใครเลย ดูนะดูขนาดที่ต่างเลยเห็นไหมฮะนี่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยอาปาเช่ตัวหม้อลมโตนะครับ ก็จะมีหัวสูบแล้วก็มีO-ring นะครับ ชุดหนึ่งก็ถ้าโอนก็ 350 บาทรวมส่ง แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางก็เพิ่ม 50 บาทเป็น 400 นะครับ เรามี 3 แบบนะครับสตีเว่นชาร์ปรีเวอร์แล้วก็ชาร์ปอาปาเช่หม้อลมโตนะครับ สนใจก็ทักไลน์ทักหาได้หรือโทรหาได้นะครับ เบอร์โทรและไลน์อยู่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ย้ำนะครับ ผมไม่มีตัวปืนไม่ต้องถามเรื่องตัวปืน ผมไม่ได้ขายนะครับ ขายแค่ชุดซ่อมอย่างเดียวครับผม